เดตวิธีการเคลมเหรียญนะครับ แล้วก็วิธีการถอนออกจาก Exchange นะครับของ Worldcoin เดี๋ยวเรามาดูว่า เหรียญที่ฝากไปนะ่ะถอนออกแล้วมันจะเข้าไปอยู่ที่ไหน และได้ไวอย่างที่โฆษณาไว้หรือเปล่า ไปดูกันเลยท้ายคลิปครับ
มาที่เมนูหลักของ World App เลยนะครับ ให้เราไปที่แอป Uno เหมือนเดิมครับ เลือกกดไปที่เมนูรับนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอเคลมเหรียญก่อนนะครับ ผมมีอยู่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เหรียญนะครับ การเคลมก็คือการถอนดอกเบี้ยนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวอนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ระบบกำลังทำธุรกรรมอยู่นะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลย ตัวนี้ผมจะไม่ฝากเพิ่มนะ เดี๋ยวเอามาไว้ข้างนอกก่อน หลังจากเคลมแล้วผมก็จะถอนเหรียญออกมาทั้งหมดนะครับ ไปที่เหรียญ Worldcoin เลยครับ จากนั้นก็กดถอนได้เลยครับ ผมมีทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าเก้า เหรียญนะครับ ก็กดถอนได้เลยครับผม ระบบก็จะให้เราอนุญาตการทำธุรกรรมในการถอนนะครับ เราก็กดอนุญาตไปเลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกดกากบาทออกมาก่อนได้เลยครับ ถ้าต้องการเช็คเหรียญนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูกระเป๋าเงินนะครับ เช็คเหรียญดูว่าที่เราถอนออกเมื่อกี้นี้ เหรียญเข้ามาหรือยังนะครับ เลื่อนดูนิดนึง โอเค เข้ามาแล้วนะครับ สะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญนะครับ ตัวนี้ ต่อไปผมจะทำวิธีการฝากเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่เมนูรับเหมือนเดิมครับผม จากนั้นก็กดเลือกโทเค็นที่เราจะฝากเข้าไปนะครับ จำนวนเหรียญตัวนี้ผมจะฝากไปทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์หก เหรียญนะครับ กะว่าเอาไว้กินดอกกันยาวๆเลยครับผม กดเมนูฝาก จากนั้นกดอนุญาตการทำธุรกรรมนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหรียญกำลังจะเข้าไปอยู่ในระบบฝากเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวขอ refresh ก่อนนะครับ ว่าเหรียญเข้าไปหรือยัง ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเหรียญเข้าหรือยังให้มาเช็คที่ประวัตินะครับ จะมีบอกว่าผมฝากไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อ หนึ่ง นาทีที่ผ่านมานะครับ เมนูอยู่ที่ด้านบนสุดนะครับ สามารถเช็คได้จากประวัติการฝากถอนตรงนี้ได้ สำหรับเงินฝากของผมก็เป็นอันเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตรงนี้เลยเงินฝากของคุณอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์หก เหรียญนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะฝาก ยู เอส ดี ซี หรือ Ethereum ก็สามารถเข้าไปฝากได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการแลกเปลี่ยนก่อน หมายความว่าให้เอา Worldcoin ไปแลกเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ซี และ Ethereum ในแอปตัวนี้ได้เลยครับผม และเขามีเกมสนุกๆมาให้เราเล่น นี่คือตัวนี้เลยครับ ถ้าใครแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับ เขาจะจ่าย บี ที ซี ให้ฟรีนะครับ แต่มีกำหนดอยู่ที่วันที่ สิบแปด นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ถ้าใครฝากก็รอรับ ดอกเบี้ยนะครับ หรือรางวัลประมาณเดือนสิงหานะครับ เข้าไปอ่านรายละเอียดอยู่ด้านล่างตรงนี้ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่อุตส่าห์เข้ามาชมคลิป อันนี้ผมก็จัดการตามคำขอให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ ขอให้สมหวังฝากกินดอกได้เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ